สวัสดีครับพี่น้องผมสวีคนเดิมครับพ่อ,อก,กันมือนี้ขออัปเดตว่บาบะไรลงคลิปติดต่อกันหลายมือยานช่องมีปัญหาเลยขอลงคลิปของสวีคนเดิมให้พี่เหียน้องได้ช่วยน้ำกันเรียกความฝันพี่น้องฝันนอนดึกจัง เจียงคนป่วยพี่น้องจะซ่ซองให้เบิงนะฝันว่ามีคนมานั่งอยู่หัวเตียงบอกเลขพี่น้องขึ้นเลขก็บอกพื้นต่อมาก็บอกสอกขอบพื้นจิตตอกันเด็กกระสืมาบอกสูพี่น้องฟังก่อนเสวนาสูพี่น้องฟังก็ขอบขอบคุณพี่น้องทุกคน นะครับที่ทั้งไก่ทั้งไก่ที่คอยดูแลแอดกายาครับเพิ่มเปิดเป็นเพิ่เปลี่ยน,น,น,นทุกมือแล้วก็คข้าเสจูค้าอาหารกินจินบอกว่าอาหารเสริมเอ,เอ,เอ,เอ็นชัวหรือว่าอาหารเสริมขอดูคุณแม่ทางกทมส่งมาให้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณไแม่แดงขอบคุณอไม่แดงคนเดิมขอบคุณคุณแม่แกัวพ้ารวยแล้วก็เสียนาดีขอบคุณช่องยูทูปเสนาดีขอบคุณบ่าแหลมช่องยูทูปบ่าวแหลมชแนวขอบคุณ ่งยูทูบดอนลา่าเชนเนลไม่แดงคนเดืมพองที่มาเยี่ยมมายามและหลายช่องที่เนให้กำลังใจมาสร้าง uh, คอมเมนต์หอือววาเช่นน้อยพระรวยขอบคุณขอบคุณพี่น้องอ,อาจารย์ทางอุดรทุกขทุนและพี่น้องตัวฟระเมืงไทยที่เขาว่าติหน้าตามมาเบิงมาชม ให้ต่พานีจากกันพี่น้องนะครับแอดมืรอนี้แอดลงไรกเกสิลงเ็กผู้นี้จะดีหรือเล็กวงในพี่น้องในชมกันอยู่แต่จะบอกเลื่ความฝันตะกอนมืรอนีฝันสองคนที่ตัวกันพี่น้องมักน้องคอยซื้อนี่ก็คือฟันแอดผมมีผู้อยู่น้ำอกพี่น้องอยู่ผู้เดียว เพื่อนกับกรุงเทพฯปวดทุกคนแล้วเพื่นน้องชายเมียเพิ่นมาฮับก็ไม่เท่าไปแล้วพี่น้องไปองค์ตอนแรงไปอยู่เดียวที่กับพี่น้องไปก็บม่ได้เปิดเปิดตลอดนอนอยู่นี่นเอาเกียงวิเกียง้องโุง่ปวดทุกคนนี่เป็นห่วงขอบคุณพี่น้องที่ความเมตตาที่ความดูตูน ทุกวันทุกตังงพี่น้องกอดกับขึ้นหนึงหาพี่น้องร้อยเท่าพันเท่าเด้อเจริญเจริญสาธุผมเป็นยศวิคนเดิมมื่อนี้จะมาว่เรื่งเลขสุพีรนองฟังอ,อ,อยู่คนเดียวมันเงาแน่ตัวน้องอยู่นำ้ำก็จมกห็หาย อยากให้น้องได้ดีเพราะว่าน้องบ่เคยเป็นตัวของเยี่ของเองขอถึงขนาดไอ้ใจจนทอนสมอคือเรไม่อยากวากสุพี่น้องวังเวลา้องมาก็จะมีจะดโดมให้เขาป้า สอนเพราะว่าพแม่่มีอยากให้ได้ดีแล้วอมีมนะสอนตลอดแต่พอเข้าไปแล้วก็คึ้นหอขก้ทเขาข้เขาจนจนให้พี่น้องี่น้องทำไม่ดีกับเขา อาพี่น้องคลิปนี่จะเรียงพุ่มฝันเอารถสูบพี่น้องฟังฝันคืนแรกฝันคืนแรกมีคนเสียดำมีคนเสียแดงนั่งยอยู่หัวเตียงหัวเตียงนอนโรงพยาบาลน้องบนเตียงนอนโรงพยาบาลนั่งอยู่ในขบวนนี้ าบอกเลขพี่้องเลขข่านเลข่าสุนมุขาศูนอันนี้คนที่สองวะคนที่สองมาบอกอีกคนที่สอมมูา ขว่าคกศูก็์สิบ่ิดศูนยองได้ยินบ่ขึ้นเลกบวกคาศูขึ้นที่สเาบอกคิดศู้อพี่น้องเด้อวกาตัวซื้อไไม่ได้ความฝันของเอ็ บอสุนองสาวที ph ph ่เขามาซอยเพี้ยนเพื่อนเพื่อนในว่ามีคนมาบอกเลยฟันหกศูนย์เจ็ดหกเจ็ดหกศูนยแล้วก็ห้าศูนย์บอสุนองฟังแล้วก็ซื้อบ่าซื้ มาเล็กฟังเพินมาบานโอ้ตังสีละมีทนนี้ละพี่น้อง7 60ดหกศูนแล้วก็หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนเน้นหกศูนยพี่น้องเม่อในห้าศูนย์กเจ็ดศูนอาจจะออกข้างล่างก็ได้เพรามันบอกสองเส้อนี่คืออาจจะมีคนเดีอบมบอกสูนพี่น้องฟัง เตียงนอนแกพี่น้องบปเตียงนอนเตียงนอนก็เตียงโรงพยาบาลที่แอดนอนที่พี่น้องเห็นนี่แหละช่วงนี้ค่ะลุกนั่งได้แ่บ๊วยได้แเต็ดยางบ๊วได้พี่น้องเกี่ยงข้าพี่น้องฟังแต่ก็อาการก็ะรู้สึกว่ากินข้าวได้กินข,ข้นขาวเจ้า เกิก็งยางยางบริขาสันหาออนลมหวานลงยางลมแล้วหวาน็ลมลุกนั่งลูกนั่งก็ลุกได้แต่ว่ามันลูกยากน,านี่คืออัปเดตให้วุวน้องบางความเฮ้ยยางโวยจะค่ะจะพยายามกินยา ที่เงินพี่น้องส่งมาซื้อรายสัญญาเต็มอยู่นะครับแล้วก็ไปหาหมอทุกหมอที่เก่งๆโดยพี่น้องบริรับรู้นํำกสิบว้าคนน,คนี้นี่คือบอกปีบอกน้องทุกขูดคนเอทุกออกทุกเย็นก็ใส่ถังละคืนคืนละร้อยแปดสิบบาทเมือ่อใดจะไปเยี่ยมสะออกทกเยนลงขังนี้แต่เมื่อนี้อยู่คนเดียว จึงเทวมนี้ิงทนไปก็ดที่นอนอยู่ฟูดียวงสิว่าเพิ่นกับกรุงทเทพเบอร์ทุกคนอาพี่น้องอย่าทิมอย่าปากันอีกบุญน้นเกินรอผมพญายสวิคนเดิมที่พยายามฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งที่เลวร้ายขอให ฝ่าเต้มเมตุนี้เทียบราภินิพนธ์เมตตาเลยตูนให้ย่างได้ลูกได้นี่ไดในทำคีพี่น้องเบิึงรับทเลิกถ้ารับเลิกหลอกวงไนมาแล้วแต่จะได้ปล่อยพวกปล่อยรอบึงว่าแอ็ดแข็งแห้งนี่บอกแข็งแห้งดีไม่โอกาสก็จะเรียบลงให้เป็นนี่คือคิดเลยความฝันบอกสู้พี่น้องฟังความพี่น้องอยู่นี่มีแห้งสุโกูทุกคน พี่น้รรองทีซอยไข่โรงพยาบาลขายยาจงสุขสุขคนสุขคนเจริญให้มั่งมีสิสุขให้ร่ำรวยเงินทองไห้มาเทมาให้รวยยิงๆิงกันไปเ้อพี่น้องอ่าทุกขอบคุณทุกคุณสุกคนที่ให้ความเมตตาความรู้ตูุนขอบคุณคุณหมอที่โรงพยาบาลคย์คุนเจนที่ความขักความเมตตาโดยดีมาตลอดวัสดีครับขอบคุณครับ